สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำดอกกุหลาบกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบ ไหมพรมถักโครเชต์นะคะ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นตัวดอกแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด เก้า กลีบด้วยกันนะคะ ในคลิปนี้เราจะทำ ตัวดอก ตัวนี้นะคะ กับกลีบเลี้ยงตัวนี้นะคะ สองชิ้นนี้ แพทเทิร์นจะคล้ายๆกันนะคะ จะมีส่วนที่เปลี่ยนตรงที่กลีบเลี้ยง เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบแต่ละกลีบตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแพทเทิร์นกันก่อนนะคะ สำหรับแพทเทิร์น ของดอกกุหลาบนะคะ ก็จะ ทำทั้งหมด สิบ แถวด้วยกันนะคะ แถวเราจะขึ้นต้นด้วย หก เอ็กซ์ นะคะ เราจะถักเป็นก้นหอย นะคะ หก เอ็กซ์ แถวที่สองก็คือ หก วี V ก็คือการแทงลงในช่องช่องนั้นสองครั้งนะคะ แถวที่สามก็คือ เอ็กซ์ วี เราจะทำทั้งหมด หก ครั้ง แถวที่สี่ สอง เอ็กซ์ วี เราก็จะทำทั้งหมด หก ครั้งนะคะ แถวที่ห้า X แถวที่หก สาม เอ็กซ์ วี แถวที่เจ็ด สี่ เอ็กซ์ วี แถวที่แปด ห้า เอ็กซ์ วี เราจะทำทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะคะ แถวที่เก้ากับแถวที่สิบ เราจะทำ สิบสอง ครั้งนะคะ แถวที่เก้าเราจะทำ เอ็กซ์ วี และแถวที่สิบ เราจะทำ สอง เอ็กซ์ วี นะคะ ก็คือแถวที่หนึ่งถึงแถวที่แปด เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนแถวที่เก้าที่สิบเนี่ย เราจะถักเพิ่มเข้าไป มันก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ วิธีการทำเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูแพทเทิร์นของกลีบเลี้ยงกันก่อนนะคะ กลีบเลี้ยงเราจะทำทั้งหมด เป็นขดหอยเนี่ยทั้งหมด หก แถวด้วยกันนะคะ เริ่มจาก หก เอ็กซ์ นะคะ แถวที่สองก็คือ หก วี แถวที่สามก็คือ X แถวที่สี่ก็คือ เอ็กซ์ วี หก ครั้ง แถวที่ห้าก็คือ สอง เอ็กซ์ วี หก ครั้ง แถวที่หกก็คือ สาม เอ็กซ์ วี หก ครั้ง และแถวที่เจ็ดเราจะทำกลีบแต่ละกลีบเพิ่มเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าวิธีการทำทำยังไงนะคะ เมื่อเราทำได้ ทั้งกลีบแล้วก็กลีบเลี้ยงแล้วเดี๋ยวจะเราจะมาเย็บนะคะ เย็บติดกัน ก็จะได้ออกมาเป็นตัวดอกกุหลาบตัวนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนก้าน เราใช้ไหมพรมนะคะ พันกับลวดนะคะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้เย็บติดลงไปกับตัวดอกนะคะ คือถ้าเราอยากให้มันแน่นหนาเราก็ พันแล้วเราก็มาเสียบอย่างนี้เราก็ พันไหมพรมตั้งแต่ตรงนี้นะคะ พันไปเลยนะคะ เย็บติดไปให้มันแน่น แต่อันนี้เดี๋ยว เราดึงออกก่อนนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันค่ะ เราเริ่มจาก หก เอ็กซ์ นะคะ ทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เราก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง แถวที่หนึ่งก็คือ หก เอ็กซ์ X ก็คือการแทงลงไป เกี่ยวไหมดึงขึ้นมา พัน แล้วก็ดึงมาแบบนี้ อันนี้คือ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แทงลงไปดึงขึ้นมา พัน อันนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ เราจะทำแถวที่หนึ่งทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะคะ สาม นะคะ สี่ ห้า หก เมื่อเราได้หกครั้งแล้วนะคะ เราก็ดึงให้มันมาชิดกันแบบนี้นะคะ แถวที่สองก็คือ หก วี V ก็คือการแทงลงไปในช่องช่องนั้นสองครั้ง เราจะทำทั้งหมดหกครั้งนะคะ หก V แล้วก็ แถวที่หนึ่งคือ หก เอ็กซ์ แถวที่สองคือ หก V แล้วก็เริ่มจากตัวที่หนึ่งอย่างนี้นะคะ แทงลงไปเกี่ยวไหม ดึงขึ้นมา พัน แล้วก็ดึง ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่องเดิม อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง V นะคะ ต่อไปทำช่องที่สอง ทำลงไปสองครั้งเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ สอง V ต่อไปช่องที่สาม หนึ่งครั้ง สองครั้ง อันนี้ก็คือ สาม V ต่อไปช่องที่สี่ สองครั้งเหมือนกันนะคะ ช่องที่ห้า สองครั้ง ช่องที่หก สองครั้ง นี่นะคะ เราก็จะได้ขดหอยแบบนี้ ก้นหอยแบบนี้นะคะ นี่ก็คือแถวที่หนึ่ง แล้วก็แถวที่สอง ต่อไปเรามาทำแถวที่สาม แถวที่สามคือ เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี ก็คือ ช่องที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง ช่องที่สอง สองครั้ง เราจะทำ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้ทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะคะ ช่องที่หนึ่งก็คือทำ X หนึ่งครั้ง นี่นะคะ หนึ่งครั้ง X ช่องที่สองก็คือ V สองครั้งด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง อันนี้นะคะ เอ็กซ์ วี ครั้งที่หนึ่ง ต่อไปเราทำ เอ็กซ์ วี ครั้งที่สอง X ก็คือ หนึ่งครั้ง V ก็คือ สองครั้ง นี่นะคะ อันนี้ก็ได้ เอ็กซ์ วี ครั้งที่สองแล้ว ต่อไป เอ็กซ์ วี ครั้งที่สามนะคะ X และ V นี่นะคะ ต่อไป เอ็กซ์ วี ครั้งที่สี่ ต่อไปก็คือ เอ็กซ์ วี ครั้งที่ห้า ต่อไปก็คือ เอ็กซ์ วี ครั้งที่หก เนี่ยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ อันนี้ก็คือเราได้สามแถวแล้วนะคะ แถวต่อไปก็คือ สอง เอ็กซ์ วี แถวที่สี่ สอง เอ็กซ์ วี ก็คือช่องที่หนึ่ง หนึ่ง x ช่องที่สอง หนึ่ง x ก็นี่ก็คือ สอง x แล้วนะคะ ช่องที่สาม V ก็คือถักลงไปสองครั้ง แบบนี้นะคะ ต่อไปอันนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ วี ครั้งที่หนึ่ง ทำ สอง เอ็กซ์ วี ครั้งที่สองนะคะ ช่องที่หนึ่ง หนึ่ง x ช่องที่สอง หนึ่ง x ก็คือ สอง x แล้วนะคะ ช่องที่สาม V V ก็คือทำลงไปในช่องนี้สองครั้งนะคะ อันนี้เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็คือ สอง เอ็กซ์ วี สอง เอ็กซ์ วี เราทำทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะคะ ให้ครบแถวที่สี่ พอแถวที่ห้าก็จะเป็น x x อย่างเดียวก็คือเราไม่ต้องเพิ่มอะไรละ เราก็ถัก x อย่างเดียวทั้งแถวนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ครั้งนะคะ แถวที่หก เราก็ทำ สาม เอ็กซ์ วี หก ครั้งนะคะ ก็คือ x x x v นะคะ แถวที่เจ็ดก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ วี ก็คือทำ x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  v นะคะ แถวที่ห้าก็เพิ่มขึ้นไป เมื่อเรา โทษค่ะ แถวที่แปด ก็เพิ่มขึ้นไป พอเราทำครบทั้งหมด แปด ครั้งแล้วนะคะ เราจะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ รูปแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาทำแถวที่เก้าที่สิบนะคะ แถวที่เก้าที่สิบเราจะทำแบบนี้นะคะ เราจะทำประมาณครึ่งวงกลม เมื่อ เมื่อเราทำจบแถวที่แปดมันก็จะออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ทำต่อจากนี้เลย ก็คือ x แล้วก็ v v ก็คือสองครั้งนะคะ แล้วก็ทำ x v นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ x v แบบนี้นะคะ x v x v แบบนี้ ประมาณ สิบสอง ครั้งนะนะคะ ประมาณครึ่งวงกลมครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูสักนิดนึงนะคะ อันนี้สมมุติว่าเราทำประมาณ สิบสอง ครั้งแล้วนะคะ เมื่อเราทำครบประมาณ สิบสอง ครั้ง สิบสาม สิบสาม ครั้งก็ได้แล้วแต่นะคะ ถ้าทำ สิบสอง ครั้งก็จะเล็กนิดนึง ก็คือหมายความว่าตรงที่มันบานมันก็จะบานอยู่ประมาณนี้ ถ้าทำ สิบสาม สิบสี่ มันก็จะ มันก็จะบานกว้างขึ้นนะคะ พอเราทำตรงนี้จบแล้วแถวนี้แล้ว สิบสอง เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราจะมาเริ่ม เราก็ตัดไหมทิ้งเลยนะคะ ด้านนี้ตัดไหมทิ้งเลย เราก็จะมาเริ่มด้านนี้นะคะ โดยการ แทงลงไปที่ตรงที่เราเริ่มเมื่อกี้ประมาณ ประมาณนี้ สมมติว่าประมาณนี้นะคะ เราก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักช่องถัดไปเลยก็คือ x x V แบบนี้นะคะ เราก็ทำไปเลย x x V ก็คือ สอง เอ็กซ์ วี นั่นเองนะคะ เมื่อเราทำจนรอบมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ตัดไหม ตัดไหมเสร็จเราก็เอาเข็มนะคะ สอดเข็มแล้วก็เอามันสอดเข้าไปด้านในนะคะ ร้อยเก็บแล้วเราก็ตัดไหมที่โผล่มาทิ้ง นะคะ เราก็จะได้ออกมาในรูปแบบประมาณนี้ อันนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกลีบเลี้ยงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการถัก ตัว กลีบดอกกันนะคะ กลีบเลี้ยงเนี่ย ก็จะมีวิธีการถักเหมือนตัว ตัวกลีบดอกนะคะ ถักตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะ x หนึ่งครั้ง v สองครั้งนะคะ เพิ่มมาเรื่อยๆ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราก็จะได้ส่วน ส่วนนี้นะคะ ส่วนตรงกลมๆส่วนนี้ นี่นะคะ ก็คือออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาทำตรงนี้นะคะ วิธีการทำก็คือ เรา ไม่ต้องตัดไหมนะคะ เมื่อเราถัก ถัก ทั้งหกแถวแล้วนะคะ ไม่ต้องตัดไหม มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ถัก หก เอ็กซ์ ด้วยกันนะคะ เราจะทำทั้งหมด ห้ากลีบ ตรงนี้รอบตรงนี้มีทั้งหมด สามสิบ สามสิบ เอ็กซ์ นะคะ กลีบละ หก เอ็กซ์ ด้วยกันนะคะ เราก็ถักไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะคะ เมื่อเราได้แถวนี้แล้วหกแล้ว เราก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง เราก็พลิกกลับด้านหลัง เว้นตรงนี้ไปหนึ่งช่องนะคะ มาถักลงในช่องถัดไป หนึ่ง สอง สาม สามแล้วนะคะ เราจะเว้นหนึ่งช่องมาถักลงในช่องถัดไป มันจะเป็นตัวช่องที่หกพอดีนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็พลิกกลับด้านหลังนะคะ เว้นตรงนี้ไปหนึ่งช่อง มาถักลงในช่องนี้นะคะ ถัก X เนี่ยนะคะ แล้วก็ถักช่องถัดไป และช่องถัดไปตรงนี้นะคะ เราสามารถแทงลงไปแล้วก็เกี่ยวไหม ดึงขึ้นมาเลยแบบนี้นะคะ มันจะ มันจะได้เป็นตัวแบบเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ถัก X หนึ่งครั้ง เอ้ยโทษค่ะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็พลิกกลับ เราก็ข้ามตรงนี้ไปมาถักในช่องถัดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็แทงลงไปตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นมาเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำโซ่หนึ่งครั้งนะคะ เราก็พลิกกลับ เราก็ถักเหมือนเดิม เว้นไปหนึ่งช่อง นี่นะคะ ประมาณนี้ อันนี้มันจะได้เห็นไหมคะ มันจะออกมาเป็นประมาณสามเหลี่ยมแล้ว แต่เราจะถักขึ้นไปอีก เราก็แทงลงไปตรงด้านริมตัวนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่อีกหนึ่งครั้งนะคะ พลิกกลับ เราก็แทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ถัก X นี่นะคะ เราก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเราหลังจากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ดึง ตัด อันนี้ก็คือได้กลีบที่หนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ ได้กลีบหนึ่ง ต่อไปเราทำกลีบที่สอง เราก็ทำ เราต้องพลิกด้านนี้นะคะ เราก็มาแทงลงในช่องถัดไป อันนี้คืออันที่หกเมื่อกี้นะคะ เราก็แทงลงไปในช่องถัดไป ตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้ เราก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วเราก็ถักลงในช่องเดิมก่อนนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่ง ถักช่องถัดไป สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง พลิกกลับด้านหลัง นะคะ เว้นหนึ่งช่องนะคะ ถักช่องถัดไปแบบนี้นะคะ สามครั้งด้วยกัน ครั้งที่ ครั้งสุดท้ายเราจะเว้นหนึ่งช่องตรงนี้ แล้วมาแทงลงในช่องถัดไปอย่างนี้นะคะ เราถัก X ก่อนนะคะ แถวนี้ ต่อไปเราถักโซ่ แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ เว้นหนึ่งช่อง มาแทงลงในช่องถัดไปแบบนี้ นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็ทำ เหมือนที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะคะ คือถัก X เสร็จแล้วช่องริมตรงนี้เราก็แทงลงไปดึง เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็ถัก X นี่นะคะ เมื่อเราได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วเราก็ ตัดทิ้งได้เลยแบบนี้นะคะ เราก็ทำให้ครบทั้งหมด ห้ากลีบด้วยกัน แล้วเราก็ เก็บไหมนะคะ เก็บไหมไปด้านหลัง สอดเข้าไปแล้วเราก็ตัดให้เรียบร้อย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ วิธีการเย็บนะคะ ประกอบ เนี่ยนะคะ เราจะ ตัดไหมก่อน เราจะเย็บเลยนะคะ เราจะเย็บเลย นี่นะคะ เราจะเย็บตัวกลีบข้างในก่อน เราก็เอากลีบเล็กนะคะ ที่เราทำไว้อันเดียวเนี่ยมาก่อน แล้วเราก็มาพับ แบบนี้นะคะ เราสอดเข็มไปด้านใน แล้วก็แทง แทงทะลุเลยนะคะ เพื่อให้มันติดกัน อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะได้ไม่ ไม่ ไม่เป็นช่อง คือไม่ลุ่ยออกมา ไม่ห่าง มันจะได้ไม่ห่างกันมากนะคะ เราทำอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ โอเค เราก็จะได้อันนี้แล้วนะคะ มาแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็ นำข้างในเราจะทำสามกลีบนะคะ เราก็เอาอันนี้นะคะ มาใส่ ไว้แบบนี้ แทงไปเลยนะคะ แทงไปด้านนู้นเลย แทง ทะลุไปแบบนี้เลย นะคะ อย่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแทงทั้งสองด้านนะคะ ให้แทงด้านเดียวก่อน เพราะด้านนี้เราจะต้องเอามาสอดแบบนี้อีกอันหนึ่ง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ อีกกลีบหนึ่งเราก็จะเอามาสอด ด้านหลัง ให้เป็นแบบนี้นะคะ ให้เป็น ให้เป็นสามกลีบแบบนี้นะคะ มันจะออกมาเป็น รูปแบบนี้นะคะ คือมันจะ นี่นะคะ กลีบมันจะ เนี่ยค่ะ มันจะทับกลีบหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะโผล่นะคะ ของสามกลีบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จัด จัดมันสักนิดนึงนะคะ เราก็เย็บก่อนเลย เย็บแทงให้มันทะลุกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่าให้มันเสียทรงนะคะ เราก็พยายามจัดทรงมัน สักนิดนึงนะคะ เวลาเราจะแก้เย็บใหม่เราก็ทำได้นะคะ ก็คือดึงมามันก็จะมีตัวเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ย เราก็ตัดทิ้งได้ แล้วก็สามารถเย็บใหม่ได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เย็บไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ออกมาแบบนี้ พอได้ออกมาแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ทำอันข้างนอก เราก็ข้างนอกนี้เราจะทำทั้งหมดห้ากลีบด้วยกันนะคะ เราก็วางไป แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆวางไปทีละกลีบสองกลีบก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมัน เราก็จะยึดมันไว้ก่อน อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นะคะ เราก็เย็บ ถ้าเรารู้สึกไม่ชอบใจไงเราก็จัดจัดแล้วเราก็เย็บตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ มันก็เราก็จะได้ออกมาในรูปรูปแบบประมาณนี้นะคะ ดอกกุหลาบ เราจะทำให้มันมีช่องตรงนี้นิดนึงนะคะ เผื่อถ้าเกิดว่าเราทำก้านแล้วเราสามารถเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้นะคะ มันก็จะควานควานควานเดี๋ยวมันจะเข้าไปเองแบบนี้นะคะ ต่อจากหลังจากนั้นเราก็เอากลีบเลี้ยงนะคะ มา ใส่ ตอนท้ายสุด เราก็ใช้ไหม สีเขียวนะคะ ในการเย็บ เราก็เย็บแบบที่เย็บเมื่อกี้ค่ะ เย็บให้เนียนๆนิดนึงนะคะ อย่างดูลายมันสมมุติว่าตรงนี้มันเป็น ไหมที่มันจะ ขึ้นมาด้านนี้ เราก็เย็บขึ้นมาด้านนี้ อย่าเย็บขวางให้ให้มันทับลายนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเย็บประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะดูเนียนๆ อาจจะแบบไม่ต้องเนียบมากนะคะ ให้มันดูเป็นธรรมชาตินิดนึงนะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็ประมาณประมาณหนึ่งกำมือดอกกุหลาบนะคะ อันนี้ขนาดประมาณนั้น โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้ายังไง เดี๋ยวเราจะมาทำใบ นะคะ เผื่อไว้ แต่งกระดอกกุหลาบได้นะคะ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ